ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับสวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามาชมนะตัวเลขพารวยหวยสูตรนะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นดับ10ล่างนะครับ งวดที่แล้วก็ดับ8นะครับแต่มานะครับหลุดไปนะครับสูตรเก่านะครับ วันนี้ผมก็เลยมาลองสูตรใหม่ดูนะครับเดี๋ยวเขียนก่อนนะสูตรใหม่นะ สูตรใหม่ มาลองดูสัก10งวดนะครับ ว่ามันจะ work ไหมนะครับทุกท่านก็เป็นแนวทางนะครับในการหาเลขตัดเลขดับนะฮะ ก็ต้องคิดคำนวณ หาขึ้นมาให้มัน work นะฮะการที่เราจะซื้อลงทุนนะครับ การลงทุนนะครับมีความเสี่ยงนะฮะ เราจะเสี่ยงเราก็ต้องหาเทคนิคนะครับที่มัน ชัวร์เยอะที่สุดนะครับ มีเปอร์เซ็นต์เข้าสูงที่สุดนะครับทุกท่านเรามาดูกันนะครับ สูตรนี้ผมใช้ หลักหน่วย 2 ตัวล่างนั่นแหละฮะนะฮะหลักหน่วย2ตัวล่างมาคูณกับ3คงที่นะครับเรามาดูกันว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมยกมา10งวดนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะฮะหลักหน่วยล่างเนี่ย2ตัวล่างนะฮะเราจะมาหา เราจะนำมาเป็น ตัว ตั้งนะฮะก็จะได้1นะฮะ คูณด้วย3คงที่นะครับ แล้วจะมาหาหลัก ดับตัวดับเลขดับ10ล่างกันนะฮะ1คูณ3ได้3นะครับ ฉะนั้นได้ตัวเดียวก็ผลลัพธ์ก็คือตัวนี้แหละครับใช้ตัวนี้แหละฮะเป็นตัวดับล่างในงวดถัดไปนะครับดับ10ล่างนะฮะ งวดต่อมาผลรางวัล2ตัวล่างออก68นะ68นะครับ68เรามาดับจริงไหม ดับนะฮะ ไม่มานะครับ ให้ดับ3นะฮะตัวดับนะ เลขดับนะครับออก68นะครับหลัก10นะ อันนี้ดับนะ ผลรางวัล ผลรางวัล นะ ผ่านนะครับ ต่อมา ใช้หลักหน่วยนะครับ8นี่แหละฮะมาตั้งเลย8คูณด้วย3นะฮะ8 3 24นะครับได้4นะฮะ ทด2มาเอาหลักหน่วยมาใช้นะครับ4คือเลข4คือเลขดับนะครับหลัก10 2ตัวล่างในงวดถัดไปนะฮะ งวดต่อมาผลรางวัลออก06นะครับเห็นไหมฮะ06หลัก10คือ เลข0นะครับออก06นะ เขียนไว้ฝั่งนี้กัน นะ นะฮะ ผ่านนะครับ ตัวดับนะฮะอันนี้ตัวดับนะเลขดับนะ เลขดับนะแถวนี้นะ ผลรางวัลนะครับดัก10นะฮะมาดูกันฮะ ต่อไป เลข6นะฮะหลักหน่วยตัวคำนวณเรา6คูณด้วย3นะฮะ6 3ได้18นะเอาตัวเดียวนะฮะเอาเฉพาะหลักหน่วย8ตัวเดียว8คือตัวดับหลัก10 2ตัวล่างในงวดถัดไปนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาออก94นะครับ2ตัวล่าง94ก็ ผ่านนะครับ8ไม่มานะ ต่อไป หลักหน่วยคือเลข4ใช่ไหมฮะ หลักหน่วยคือเลข4 4คูณด้วย3นะครับ โอเคนะครับก็จะได้4คูณ3นะฮะ4 3 12นะครับทุกท่านทด1มาเอาเลข2มาเล่นนะ2คือตัวดับนะครับ เราได้เลข2เอาใช้หน่วยนะครับเป็นตัวดับหลัก10 2ตัวล่างในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก98นะครับนี่98 2ไม่มานะครับหลัก10นะฮะ2ไม่มานะผ่านนะฮะ เรามาดูงวดต่อไปกัน เหมือนเดิมครับหลักหน่วยคือเลข8นะฮะเอา8มาหานะครับ8คูณด้วย3นะ8 3 24นะครับเอา2ทดไปเอา4มาเล่นนะฮะ8 3 24ฉะนั้นตัวดับของเราคือเลข4นะครับ ตัวดับนะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก77นะครับนี่ หลัก10คือ7 4ไม่มาผ่านนะครับ ต่อไป หลักหน่วยคือเลข7นะหน่วยมาตั้งนะฮะคูณด้วย3คงที่7 3ได้21นะครับ ฉะนั้น ตัวดับหลัก10ล่างของเรางวดต่อไปก็คือเลข1นะครับเป็นตัวดับนะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก22นะครับทุกท่าน22หลัก10คือเลข2 1ไม่มาก็ผ่านนะครับ <coughs> ต่อไป หลักหน่วยคือเลข2 2ไปคูณกับ3ลงที่นะ2 3ได้6ตัวเดียวโดดๆเลย เราก็ใช้เลข6นะฮะเป็นตัวดับเลยครับดับหลัก10ล่างในงวดถัดไปนะครับ งวดต่อมาผลรางวัลออก2 4 6ไม่มานะฮะดับหลัก10คือเลข2ก็ผ่านอีกแล้วนะครับ ต่อไปฮะ หลักหน่วยคือเลข4 4มาตั้งเลยฮะคูณด้วย3คงที่4 3ได้12นะฮะ เราก็ใช้เลข2เนี่ยฮะเป็นตัวดับหลัก10ล่างในงวดถัดไปนะครับ ผลรางวัลงวดต่อมา2ตัวล่างออก6 4นะครับ นี่6 4 2ไม่มานะครับ ดับนะฮะ ต่อไป6 4หลักหน่วยคือเลข4เอา4มาตั้งเลยฮะ4คูณด้วย3คงที่เท่ากับ12อีกแล้วทด1ไว้เอา2มาเล่น ใช้หลักหน่วยคือเลข2เป็นตัวดับนะครับ เป็นตัวดับนะ งวดต่อมา2ตัวล่างออก8 3นะครับ8 3ก็ ผ่านนะครับ มา8นะครับ2ไม่มา หลักหน่วยคือเลข3นะครับ3คูณด้วย3คงที่เท่ากับ339นะฮะ339เป็นตัว ดับหลัก10ล่างในงวดวันที่16 กรกฎาคม 2563 นี้นะครับก็มารอผลนะครับ รอผล จะมาหรือไม่อย่างไรนะครับตัวไหนจะมานะครับจะดับเอาอยู่ไหมนะครับ10งวดนะฮะ ผมยกมา10งวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้งวดนี้เป็นงวดที่10นะฮะ ดูซิจะขังไหมนะฮะ <laughs> ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับทุกท่านก็ฝากไว้นะครับ คลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ